ปูนอยู่แถวข้างหลังนี่เอง เครื่องประดับของเขา เขาจะหาขโมยมาตามคอกวัวคอกควาย เพราะเครื่องประดับของเขาเป็นไอ้ที่เขาใส่กระคอวัวควายน่ะ เขาเรียกอะไร กระดิ่งหรือกระดิ่งกระดิ่ง และแล้วยานี่บิดขี้เกียจก่อน นี่ยา นี่ กลัวเขาไม่รู้ว่าจะเป็นเอก นั่นยา นี่ชะเอ้ย นี่ ร่วงเตอเจ นี่ นี่เห็นไหม นั่นแน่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  นี่
เช้า
เป็นกระดิ่งที่เขาแขวนคอวัวควายนะ ไปขโมยเข้ามาเด็กพวกเต่านี่ ไม่ขโมยเข้ามา <laughs> นั่น เพราะวัวควายเวลาเขาปล่อยออกไปให้มันกินข้างนอกถ้าได้ยินเสียงกระดิ่งเจ้าของจะรู้ว่าวัวควายเขายังเลี้ยงอยู่ในที่เดิม นี่ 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 รอบตัวเองเลยครับเสียงกระดิ่งก็ยังส่งกังวาน มาปวดเอวเด็กที่นี่ชื่อจริงแก นี่แหละแกอยากขโมยกระดิ่งเข้ามา กำนันกำลังตามหาตัว เสร็จจากงานนี้แล้วแกก็ขึ้นโรงขึ้นศาลพิจารณาคดี ในโอกาสที่แกขโมยกระดิ่งเข้ามา แกจะโดนประหารชีวิตอะไรก็ไม่รู้แต่วันนี้แกต้องโชว์ให้สนุกสนานให้ดีที่สุด ก่อนที่แกจะถูกประหารชีวิตเพราะขโมยกระดิ่ง ว่าเขาภูมิใจเด็กโอ้กี่ชื่อจริงแก <laughs> ชื่อจริงแก หมดเวลา นี่ มายิงธนูอีกแช่